Around the Dale จ๊ะเอ๋
เอ๋
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือสามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องเดลและกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกิ้งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่น้องเดลลงคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกดกันนะโอ้โอ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ฝนและ
น้าเจอเนี่ยจะมาแกะใจตัว
โอ้วันนี้น้องเดลจะมาแกะไข่ Star Wars นะคะ ไหนโชว์หน่อย ฟริง นี่ Star Wars Collection นะคะ ใน Collection จะมี มียางลบยางลบ
อีกแล้ว
ยางลบ ยางลบ ยางลบ
<laughs>
แล้วก็มีตาปั๊ม <laughs> ว่าเราก็แกะกันเลยไหมครับ แกะกันเลยดีกว่า จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้โหทำไมเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
โอ้โห <laughs>
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแตกแน่ๆเลย
ไข่สตาร์วอร์เป็นสี่เหลี่ยมเลย
เล็ง เล็งเห็นว่าช็อกโกแลตแตกออกมานะคะ เพราะว่าตอนที่เราซื้อนะคะ อากาศร้อนมาก
ใช่แล้วไว้ในรถไง
ช็อกโกแลตละลายกันเลยทีเดียว อู้แกะไม่ออก ไข่เหนียวหนึบเลย โอ้ ออกแล้วนะคะ ออกแล้วนะคะ ทุกคนออกแล้วนะ ในนี้จะมีอะไร เรามาเปิดให้น้องเดลหยิบออกมากันดีกว่าเต้นแต่หยิบออกมาเลยลูก วูฟวูฟ
ยางลบ ยางลบยางลบ
ได้ได้ได้อะไร โอ้ไม่ให้แม่หยิบด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ
ยางลบ
เออยางลบนะคะ
<laughs> ไหน
นี่คือนี่
อ๋อคู่มืออยู่นี่ไหนเปิดโชว์สิคู่มือ เดี๋ยวถือโชว์ป๊าป๊าหน่อย โอเคนี่
ดูตาเต้า
อ๋อคู่มือของเขานะคะ แล้วนี่คือสิ่งที่เดลเดลได้ นั่นก็คือ ยางลบใบต่อไปดีกว่านะคะ เคยดู
แม่
คลิปแกะไข่ของต่างประเทศนะคะ เขาแกะได้แบบว่า โอ๊ยช็อกโกแลตกระจาย คลิปแกะไข่ของต่างประเทศทำไมเขาแกะแล้วช็อกโกแลตมันแกะง่ายง่ายล่ะ
บ้านเขาเย็นอ่ะ
แล้วดูสิ ดูคลิปแกะไข่ของเราสิ ช็อกโกแลตกระจายเต็มบ้านเลย เอาอีกมาแล้วหยิบออกมาลูกหยิบออกมาเออเออ
ยางลบ
ได้ว่าอีกเปล่า
ได้ยางลบอีกแล้ว
นี่คือมือ
ไหนเอายางลบมาให้แม่แกะให้มา
ไม่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้แกะ <laughs> งั้นเราไปแกะไข่ใบสุดท้ายกันนะคะ
แล้วเดี๋ยวมาสรุปเลยว่าได้อะไรบ้างนะ
ใช่
มันเละเทะหมดแล้ว
นี่ ทูมือตาเต้า
ไอ้นี่ก็โชว์คู่มืออยู่นั่นแหละ
นี่ในทูมือตาเต้า เออไม่ค่ะ
ขอ ขอตาปั๊มสักอันหนึ่งเถอะให้น้องเดลไว้ปั๊มเล่น
แต่อันนี้ แต่อันนี้ต่อ
ยางลบอีกแล้ว
ใครหล่นใครหล่น ไหนโชว์หน่อย เดี๋ยวขอยกหน้าที่ปิดท้ายนี้ให้ป๊าป๊านะคะ เพราะว่าแม่ฝนมือเลอะไปหมดแล้ว
นะครับสรุปนะครับได้ยางลบมาทั้งหมดสามก้อนซึ่งคนละลายหมดเลยว้าวนี่มีอาจารย์โยดาด้วยแล้วก็มี อาร์ ทู ใช่ไหมเนี่ยมีสามตัวเนี้ย ซึ่งก็โอเคนะไม่อย่างน้อยก็ไม่ซ้ำลายแต่ก็ได้แต่ยางลบอย่างเดียวอยู่ดี ใช่ไหมน้องเดล
ใช่
น้องเดลดีใจหรือเสียใจ
เสียใจ
เสียใจนะอือหือต้องเสียใจนะเออเอออ่าฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายอย่าลืมกด
บ๊ายบาย
subscribe ให้เราด้วยนะครับอยากให้เราแกะไข่อะไรหรืออยากให้เราทำอะไรก็ คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยจุ๊บ
บ๊ายบาย จุ๊บ
อ้าวปิดปิดกล้อง